ย่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าร้านดังๆเลยก็ต้องร้านปืนเทเวศครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันหน่อยฮะว่าเป็นยังไงครับไป สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะผมแอมสุธีนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านปืนเทเวศอยู่กับครับเฮียยุทธครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เฮียเองตอนนี้นี่เห็นบอกว่าดูแลเว็บไซต์ด้วยฮะเกี่ยวกับปืน
ก็น้อยฮะช่วยเขาดูนิดๆหน่อย
ครับผมสำหรับผมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นมือใหม่มากนะครับแล้วก็อยากจะมีปืนสักกระบอกหนึ่งแต่ที่เพื่อนแนะนำเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยเอาลูกโม่ก่อนไหมมันดูแลง่ายใช้ง่ายในงบหนึ่งแสนบาทในการที่จะเลือกซื้อปืนสักกระบอกเอาไว้แบบว่าปกป้องทรัพย์สินอะไรเงี้ยเฮียมีตัวไหนที่แนะนำไหมครับในงบประมาณนี้
ๆก็โดยทั่วไปถ้าเป็นปืนลูกโม่ ก็เป็นปืนที่ ถ้าเราเห็นตั้งแต่เด็กก็ไล่กันมาตั้งแต่ยุคคาวบอย
ครับผม
ไล่มาเรื่อยๆ
อืม
เป็น mechanic ง่ายๆ
ครับ
ไม่ซับซ้อนอะไร
ครับ
แค่แค่ operate ปุ่มปุ่มเดียว
อืม
ดันไปข้างหน้า
ครับ
คลิกมาใส่ลูกตามขนาดของปืน
อืม ครับผม
พลิกกลับไป เหนี่ยวก็เป็นอันว่าลั่น
ครับยิงได้เลย
ยิงได้เลย ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน
อย่างอย่างกระบอกที่เฮียถือตรงนี้เนี่ยอยู่ในงบไม่เกินแสนนะฮะ
ไม่เกินแสน ประมาณหนึ่งแสน
คือรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรฮะ
ไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยมักจะมักจะสั่งปืนที่เขาเรียกว่าปืนแต่ง ปืน custom
ครับผม อืม
คือมันไม่ได้เป็นลายผลิตปกติ
อืม
ถ้าเป็นเทียบเบนซ์ก็เหมือนเขาเขาเอาเอ
เบนซ์ที่เป็นตัวแต่งอ่าใส่
เอ็มจี
option พิเศษเข้าไป
ใส่ option พิเศษเข้าไป
ครับ
ตราเตอ มันก็จะพิเศษขึ้นมาอีกนิดเดียว
อ๋อ
แต่ถามว่าโดย mechanic ทั่วไปเหมือนกัน
ครับผม
เพียงแต่เอามาทำให้มันดูสวยขึ้นเปลี่ยนด้ามให้ดู
ครับ
slim ขึ้น
อืมอันนี้คือเขาแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานเลยใช่ไหมฮะ
อ่าเขาแต่งมาแล้วใช่
ราคาแพงกว่าทั่วไปไหม
ก็ประมาณแสนหนึ่งแพงกว่าทั่วไปสักหมื่นสองหมื่น
อืม
แล้วแต่รุ่นแล้วแต่
แต่ว่าเราได้ความพิเศษที่มากขึ้นนะเดี๋ยวให้ดูนะฮะกระบอกนี้คือสมิธ
สมิธหกสี่สอง
สมิธหกสี่สองนะฮะ สวยงามมากๆกระบอกนี้นะครับดูฝ่ามือผมอืมกระทัดรัดจริงๆราคาอยู่ประมาณ หนึ่งแสนบาท อันนี้ก็น่าจัดเหมือนกันนะฮะโอ้โหใครที่ชอบปืนลองดูฮะเป็นแนวทางส่วนนี้ครับเฮีย
กระบอกนี้จะเป็น New Product สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ของบริษัท Smith and Wesson มันจะเป็นลูก สามแปด สามห้าเจ็ดถ้าส่วนใหญ่
ครับผม ครับ
ที่นิยมกัน
อืม
อันนี้เนี่ยจะเป็นลูก เก้า มม ซึ่งปกติเนี่ย เก้า มม มันจะเป็นปืน automatic
ครับผม
มันจะไม่มีปืนลูกโม่เท่าไหร่
อืมครับ
สมิธเนี่ยก็เอาเลยครับ เป็น custom
มีอะไรบ้างครับที่ custom ไว้แต่ง
ก็ปกติสีศูนย์
ครับผม
ด้าม
ครับ
ลูกโม่ โม่เกลี้ยง
โอ้โหเออนะดูแล้วแบบดูดูดี
มันก็จะดูเนี่ย
ดูสวย
แต่ก็โดย mechanic ไม่ได้ว่าจะซับซ้อนขึ้นไม่ก็แต่งให้มันดู
ไม่ธรรมดา
ดูสวยขึ้นไม่ธรรมดา
ครับผมนะฮะลองดูกระบอกนี้นะฮะด้ามจับเป็นไม้เป็นไม้บอกนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับเฮีย
ก็ประมาณแสนสอง
แสนสองซึ่งต่างกันกับกระบอกนี้อยู่สองหมื่นก็อยู่ที่ความชอบแล้วกระบอกเล็กอาจจะพกง่ายหน่อย
ใช่
อันนี้ก็อาจจะมีน้ำหนักที่หนักขึ้นมาหน่อยนะฮะแต่ดูฮะสวยจริงสวยมากๆ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดสินใจก่อนนะฮะระหว่างสองกระบอกนี้เนี่ยกระบอกไหนที่จะโดนนะฮะเพราะว่าอยู่ในงบหนึ่งกระบอกกับอีกอีกอีกกระบอกหนึ่งเกินงบไปสองหมื่นนะครับโอเควันนี้ขอบคุณเฮียยุทธมากๆนะครับขอบคุณคร
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ับครับผม